คอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ค่ะ
ทำไมหน้าใหญ่จัง
มึง เดี๋ยวมา แล้วมึงดูสภาพ
เรามาดูคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์กัน
อะไรนะคะ
เรามาดูคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์กัน
แล้วดูสภาพค่ะทุกคน อีดอก โซนไหนคะ
โซน E ค่ะ
โซน E แต่ว่ามาต่อแถว B
โซน B
โซน E ค่ะ
ร้อนด้วยร้อนมาก
ทุกคนหันมาเร็ว
ตอนนี้กำลังรอคิวค่ะ เห็นไหมเขาแค่แถวเดียวเองพี่นับดู พี่นับอยู่ไหนพี่
เชิญเขาเชิญเขาเลย
สวัสดีค่ะโรส สวัสดีค่ะลิซ่าค่ะ คิดถึงพวกเรากันไหมคะเนี่ย คิดถึงหรือเปล่านะ ก็หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาสองปีกว่าๆเลยไหมอ่ะใช่ไหม ยอมรับว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่วันนี้ทุกคนแบบมาเชียร์มาให้กำลังใจพวกเราเยอะมากๆเลย แล้วก็ เอ่อสำหรับคนที่อยู่ไกลๆนะคะ วันนี้พวกเราเอ่อจะพยายามส่ง energy ส่งพลังไปให้ถึงทุกคน So let's have fun together, okay? ไม่ไม่ผลักกันไม่ดันกันนะคะ ให้มี space ระหว่างกันจะได้จะได้แบบว่าสนุกไปกันแบบ ไม่ต้องกังวลอะไร โอเคไหม ถึงมากมากๆเลยค่ะ Straight to your I know that you go making me a liar.
Dancing in the moonlight, nobody can see.
The loudest in the room. Everyone silence. Listen to my money.
เรียบร้อยจังเลย เฮ้ย